สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูโรงงานไส้กรอกแม่ไก่ จริง ๆ เขาเป็นลูกศิษย์ mentor นะ แต่ว่าพอดีอาทิตย์ที่แล้วเป็นวันเกิดเขา เราก็เลยว่าจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาด้วยที่โรงงานเลย จริง ๆ วันนี้เรานัดทำคอนเทนต์กัน เลยคิดว่าจะไปเซอร์ไพรส์ด้วยให้ของขวัญด้วย จะได้ happy ก่อนทำคอนเทนต์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันนะคะ
พี่ถือให้ก่อนน้องยูลงไปก่อน
เอาไง
ตอนอะหรือจะให้เขาเดินมา
ต้องมองอยู่ต้อง ถ้าพี่หน่อยเดินไปเห็นแน่นอนเลย
หรือจะให้เขาเดินมา
ไปรับแม่ไก่ไหมเออแม่ไก่เดินมาไหมเผื่อถ่ายคลิปกับครู
เออ
อ่า
หน้ารถอะไรอย่างเงี้ย เปิดไล่มาใกล้ๆแล้วเปิดนะ Happy birthday to you
น่า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you ระวังไม่ได้ Happy birthday to you เออ Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday ปังปังขึ้นไปอีก
แหมเหมือนโดนเหมือนมันได้เวลาที่ใช่เนาะเราเราจะเซอร์ไพรส์เขาโดนเขาเซอร์ไพรส์ก่อนซะงั้นทุกอย่างทุกอย่างมีเวลาที่ใช่ของเขา
โอเค เป่าเลยเดี๋ยวพี่
ขอบคุณค่ะโอ้ยต่อเลยเหรอคะ
เป่าเลย อันนี้ให้ด้วยทีมงานให้ด้วยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ปังปังเข้าไปอีก
ค่ะ
อ่าพ่อไก่ด้วยพ่อไก่ด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เราก็ว่าอยู่เรียกไปทำไมวะรถตู้ต้องเมื่อกี้เฮียบอกว่าไงต้องแต่งตัวกันด้วยเหรอต้องแต่งตัวกันด้วยเหรอเฮียแซวว่าน้องๆไอ้หนูหนูเขาต้องแต่งตัวกันอีกเหรอให้เราก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแม่ไก่
จะอยู่ที่บางเลนนราภิรมย์ค่ะโรงงานไส้กรอกแม่ไก่
อ่า โอเคให้ดูนี่เห็นชื่อบริษัทไหมวันนี้ใครอยากมาดูตำนานไส้กรอกพันล้านบ้าง
มีไหม
อ่าเดี๋ยวแม่ไก่พาดู
ไปกัน
ข้างหลังอันนี้คืออันนี้โรงงานอะไรนะแม่ไก่ผลิตอันนี้
อันนี้เป็นโรงงานบรรจุน้ำแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ
อ่าโอเคแล้วคุณดูนั่นคือตรงตรงข้ามเรานะเพราะฝั่งที่เราอยู่จริงๆ ก็คือฝั่งนี้ด้วย <laughs> ก็คือโรงงานนี้ด้วย
อันนี้ก็คือโรงงาน
นี่เป็นโลโก้เขาเลยเนี่ยเพราะไก่แม่ไก่อยู่เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วเลี้ยงลูกน้องดีด้วย ให้ลูกน้องอยู่ติดแอร์
นั่นไงนั่นไง
ไหนเขามีแบบที่พักให้กับทีมงานเขาทั้งหมดเลยคืออยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยอยู่สบายด้วย
อยู่สบายค่ะสบาย
ติดแอร์ โอ้โหสุดยอดและขายของกินปังๆไม่เท่าไหร่แม่ไก่มีเป็นเหมือนเอ่อบริจาครถเข็นใช่ไหมเหมือนให้รถเข็นเขาฟรีเลยอ่ะมีมีช่วงนึงแล้วก็ให้เขาได้สร้างอาชีพคือมากกว่าบริจาคคือสร้างอาชีพใช่ไหมแม่ไก่
ใช่ใช่ ให้อาชีพเขาให้โอกาสเขานะคะแล้วก็ให้ธุรกิจที่มั่นคง
อืม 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 อืม
นะเพราะว่าสิ่งที่เราให้อ่ะเขาสามารถไปเลี้ยงครอบครัวเขาเองได้ด้วย
ใช่ใช่
และเขาภาคภูมิใจในตัวเอง
อืม
เราไม่ได้ต้องให้เงินอย่างเดียวนะคะ
ใช่
ภูมิใจอ่ะแล้วก็ตัวเองรู้สึกว่าฉันตื่นมาแต่ละวันทำเพื่อสิ่งนี้
เออ เออ
นะคะแล้วก็มีความสุขสุขมากกว่าสุขที่เห็นเป็นตัวเลขนะคะแต่สุขคือ
จริง เกินกว่าเงินแล้วสำหรับแม่ไก่เกินกว่าเงินแล้วไม่ใช่เรื่องเงิน
มันมันเกินแล้วแต่ว่าเราเห็นครอบครัวเขามีชีวิตที่ดีขึ้นสิ่งที่แม่ไก่ชอบและประทับใจที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าลูกค้านะคะคือเขากลับไปกตัญญูดูแลครอบครัวเขาได้
อืม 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 จริงจริง
นี่คือโคตรเจ๋ง
พื้นที่กี่ไร่คะ
สิบไร่สองงาน
สิบไร่สองงาน
ตรงนี้แค่สี่ไร่สองงาน
อ๋อเฉพาะอันนี้เพราะว่ามันเขามีทั้งเวิ้งเลยอ่ะเป็นของเขาทั้งหมดเลย อ่าอ่าทีมงานอาจจะไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่นะคะ
ทีมงานก็จะแบบมีความกลัวเจ๊ไม่อยากเจอเจ๊เจ๊ไม่เข้าได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่าโอเค โอเคเขากำลังทำงานกันอยู่นะคะทุกคน หน้าดูเคร่งเครียดมาก
อ๋อ กระซิบนิดนึงห้องนี้ เด็กๆไม่ค่อยอยากให้แม่ไก่เข้า
เพราะอะไรเป็นเรื่องทุกที
ใช่เพราะลื้อเดี๋ยวแม่ไก่จะมาเล่าให้ฟังว่า คิดใหญ่คิดไม่ได้ยากก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่เดินมาบอกว่าเฮ้ยฉันอยากมีโรงงานที่มี
นั่นแน่
จี เอ็ม พี แล้วก็หาค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง จี เอ็มพีคืออะไร
เรียนรู้ใหม่หมดเลย
เรียนรู้ใน Google ก็บอกหมด
บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวอย่างนั้นแม่ไก่อาจจะเรียนสูงหรือเปล่า บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยอ่า
อืมต้องไปดูคลิปแรกแม่ไก่จบแค่มสาม
อืม
แม่ไก่จบแค่มสาม
มีโรงงานขนาดเนี้ย
ใช่ใช่
บางคนจบป.ตรียังคิดไม่ได้ขนาดนี้เลยเพราะอะไรมันไม่ได้เกี่ยวไม่ผิดไม่ถูกนะแต่อยู่ที่ว่าคุณมีความฝันหรือเปล่า
ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่ ต้องต้องกล้าคิดกล้าทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ค่ะ
อืม จริงแต่จริงๆมันถูกต้องนะคืออย่างตัวนิดหน่อยนิดหน่อยชอบสอนไงนิดหน่อยหาอะไรมาสอนได้ตลอดเวลา
อืม
เราก็เลยทำอันนั้นได้ถึงแม้มันแบบบางอย่างเราอาจจะต้องทำด้วยอ่ะสมมุติว่าเราอาจต้องคุมคนอะไรมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ถ้ามันคือส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ไอสิ่งที่เรารักอ่ะเติบโตเราก็ยอมได้นะ
อืม ใช่
เออ
มันเป็นทางผ่าน
ใช่
มันเป็นสิ่งที่เราต้องผ่านมันไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรที่แบบเป็นไปไม่ได้
อืม อืม จริง
ขอให้ฝันก่อน อืมแค่นั้น
โอ้โหสุดยอดไปตามไปทักไปถามที่แอดแม่ไก่นะเพราะว่าอันนี้ก็จะมีกลุ่มคนหนึ่งที่สนใจเพราะว่าทำแนวแนวนี้อยู่หรือคิดกำลังจะทำนิดหน่อยบอกก่อนเลยว่าก่อนที่คุณจะเริ่มไปทำอ่ะตอนนี้มีคนเก่งๆออกมาให้ความรู้เยอะมากคุณไปเรียนก่อนไม่งั้นคุณไปลองผิดลองถูกแล้วคุณขาดทุนอย่างเงี้ยมันเสียเสียน้อยเสียมากนะยุคนี้นะคุณต้องเรียนกับตัวจริงเท่านั้นอย่าไปเสียเวลาลองผิดในเมื่อมันมีวิชาให้คุณเรียนก่อนเรียนกับตัวจริง เท่านั้นเลยโอเคก็วันนี้ขอบคุณแม่ไก่มากใครจะไปถามอะไรเพิ่มเติมไปถามที่เพจแม่ไก่ได้เลยไส้กรอกแม่ไก่นะคะหรือว่าแอดแม่ไก่
ค่ะ
เนาะวันนี้เราประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปมาฝากทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย